มาเด้อครับพี่น้องมานี่ มาแซ่บนำกันกับบ่าวทุ่งทองครับ แกงหน่อไม้ครับพี่น้อง พี่สาวเพิ่นแกงไว้ท่าครับ เลิกงานมาก็เลยมาจัดเลยครับบัดนี้ ใส่ผักอย่างหลายพี่น้อง มาครับ ฮ้อนๆเลยนี่ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวทุ่งทองครับ คนเก่าคนเดิมครับพี่น้อง หนวดกำลังสีงามคือเก่าครับพี่น้อง เข้ากาเด็กพี่น้อง เข้ากาเด็ก แกงหน่อไม้ครับ พี่สาวเพิ่นแกงไว้ท่าพี่น้อง เขาคนละกากันกับพี่สาว มาครับ แกงหน่อไม้นี่ เต็มถาดเลยพี่น้อง เพียครับ ใหญ่ๆเลย มาเลยพี่น้องมาเนี่ย ก่อนสิมาแซ่บมานัวนำกันกับบ่าวทุ่งทองครับ บ่าวทุ่งทองขอฝากไว้นำนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นการ แจ้งเตือนให้ได้พ้อคลิปใหม่ๆของบ่าวทุ่งทองนะครับ มาพี่น้อง คำแรกแหกมานครับ สดน้ำซะก่อน แกงหน่อไม้ตอนใหญ่พี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นใส่ผักหลายอย่างเด้ ผักอีตู ผักกะแยงพร้อมเด้ ใส่ ที่ขาดบ่ได้ ลูกโดดพี่น้อง หน่วยหน่อยจี๊ดเลยพี่น้อง ลูกโดดก็ได้ คำใหญ่ตาสวดคือเก่า โอ้ อยู่ในห้องบันไดก็นำมาเนาะแมงวันนะ เพิ่นบ่ได้ฝานเอาเด้พี่น้อง เพิ่นหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วเพิ่นทุบเอา เพิ่นว่าฝาน มันบ่ค่อยได้หยำปานใด หั่นเป็นท่อนเป็นท่อนทุบเอาเลย แนวกินมันบานพี่น้องแซ่บคือเก่า เต็มซ้อนพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง พอลูกโดดแล้วไปเนี่ย เผ็ดซะแล้วพี่น้อง โอ้เผ็ดครับพี่น้อง หน่อยหน่อยอย่างนี้ไม่เผ็ดคักเผ็ดเนี่ยเนี่ย นี่เขาว่า เล็กพริกขี้หนูเนาะ สมคำลำลือขนาด เผ็ด เผ็ดแซ่บขนาดพี่น้อง เราเผ็ดเข้มข้นขนาดเลยพี่สาว สำหรับคลิปนี้บ่าวทุ่งทองก็ขอฝากไว้นำนะครับ ให้พี่น้องชาว YouTube กดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นการแจ้งเตือนเพื่อจะได้พ้อคลิปใหม่ๆของบ่าวทุ่งทองครับ คลิปนี้บ่าวทุ่งทองก็ ขอฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ